วันนี้แกงหน่อไม้ยั่วๆนะคะ ของทีมงานซ่านเราหัวหน้าบุตร หัวหน้ามิเตอร์ มาเอาเด้อ แล้วแล้วสิกินตอนเที่ยงหรือตอนคืนก็ได้แม่ติ๋มแกงไว้ให้แล้วจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋มเฮ็ดหยัง
บังดู แกงหน่อไม้
จบ
แกงหน่อไม้สิอัน ที่แรกหัวหน้า ว่ามันเพิ่นอยู่เนาะ
อืม
ก็เลยว่าสิแกงไปให้ลูกเต้ากินนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยว่า เราบ่อยู่เราอยู่ขอนแก่น
อ่า
หัวหน้าวุฒิ
วันนี้ก็เลยจะไปให้
ก็เลยเอาไปให้แผนกฉากลูกๆซุ่มเฮ็ดฉาก
เออ
อืม
ไป
ไป เขาเจ้าสิกินข้าวก่อน
เที่ยงกว่าแล้วเพิ่นกินอิ่มไว้
บ่เฮาบ่กินดอก
บ่ายจังกินใหม่ <coughs> ปิดทำไมเอาปิดฝาก่อน ไปพี่น้อง
กินผู้เดียวก็
ประตูรถเปิดแล้วนะ ไปเอาเดี๋ยวออกไป สำนักงานบ้านแพงเนาะ ไปจ้าพี่น้องเดินทางอะ <laughs>
ร้อนจัง
พ่อใหญ่อันนั้นมาขอเงินข่อยว่าหั่น เอิ้นข่อยพ่อใหญ่เนาะข่อยก็บ่ให้แล้ว <laughs> ห่วย พ่อใหญ่
คือว่าหายแล้วเนี่ย
แม่เราเอิ้นผู้บางสิล่ะเราเอิ้น
เอา
<laughs> มาอยู่หน้าห้องเนาะพ่วมพ่วมสิลองห้องเนาะ พ่อใหญ่ขอเงินจักยี่สิบบาทไปซื้อลูกชิ้นแหน่พะนะโอ๊ยเอิ้นพ่อใหญ่วะนี่คันว่าเอิ้นหลาจั่งซี้ก็สิโจกให้เลาจักซาวบาทสี่สิบบาทอยู่
แล้วคือว่าเราเอิ้นว่าอายครับเราจะให้
เออคันอ้ายข้ามให้เป็นร้อยพู้นแหล้วโอ๊ยเงิดเนาะพู้นเลาย่างไปพู้นแล้ว
ผิดตาผิดปอดหลายวันถอเอิ้นพ่อใหญ่มี
โอ๊ย
คือสิเกลียดหลายเนาะ
เครียดตั่ว พ่อใหญ่ครับขอเงินจักยี่สิบบาทแหน่ข่อยก็เลยโอ๊ย
ข่อย เอา
บ่ทันมีดอกจ้าก็เลยว่าจั่งซี้
ข่อยก็ว่าอยู่ว่าเจ้า
คือหยุดกึ้งติ
คือหยุดคือคือสิบ่กล้าให้เราแต่ว่าที่จริงมีเงินอยู่บ่
เออ มีนี่เด้ใบซาวกับใบร้อยอยู่ในกระเป๋านี่ข่อยจกออกมาอยู่
เขาเอิ้นพ่อใหญ่เครียดหลาย
โอ๊ยเนาะ เพิ่นว่า เอาว่าหั้นข่อยจกไว้ไสล่ะเงินใบซาวใบนั้นข่อย บ่เห็น โอ้อยู่คนละถุงพี่ <laughs> โอ๊ย
อิหยังอีก
ข่อยหลงถุงนี่
โอ้ย
ข่อยคาศูนย์ข่อยคาเครียดแรงว่าหั้นข่อยหลงหลงลืมลืมเบิดล่ะ เอิ้นหยังบ่เอิ้น
เครียดหลายคูณหลาย
เอิ้นพ่อใหญ่ เฮ้ยเอา
ผิดตับหลายโอ
ถือ้กล้องอ่ะวันนี้เราสิพาไป
ยเอาไปค่ะ อันนี้เป็นหอพักแม่ติ๋มจ้ะ
พาไปสำนักงานพี่น้อง
หอพักเนี่ย
เอาอัน แกงหน่อไม้ไปส่งเพิ่น
ขออนุญาต ถ่ายคลิปเด้อ
หัวหน้าบ่อยู่
หัวหน้า หัวหน้าข่อยบ่อยู่ ขออนุญาต หัวหน้าบูธ
หน้าบูธหัวหน้านิก
หัวหน้านี่ลุงลุงเอิ้นแต่มีกอยู่บ่เซาจักเที่ย
<laughs> นอนหนูนิก
อืม
บอสนิก
คันแซ่บก็บ่อิ่มกันเด้อแกงหน่อไม้นี่คันบ่แซ่บก็สิเหลือ
เออกับมื้อแลงจังแกงเห็ดเผาะ
มื้อแลงแกงแกงเห็ด
ออกไปสำนักงาน
เห็ดตะเพาะเห็ดตะเพาะพี่อ้วนเอามาส่งเออ
เห็ดเผาะ เห็ด
เราเอิ้นคือคือได้เห็ดตะเพาะ ไปเลยค่ะอัน
เออเดี๋ยวละอันสำนักงานกับขวมทางไปเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อหัวหน้า
โอ้ย
ก็เลยว่า ก็เลยว่าแม่จงเฮ็ดเพาะไว้ถ้าแกงเพิ่นว่าเพิ่นสิไลฟ์สดร้องเพลงมื้อแลงสงสัยจะเอิ้นคนเข้ากลุ่มบ่ ใกล้แล้วเด้อพี่น้อง
สิบเจ็ดนี้นะอีกสามวันอีกสามวัน
วันที่สิบเจ็ดอีกสามวัน ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ
เข้าไปที่เพจ ซานเล้าออนไลน์นะพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิด
ซ่านเราออนไลน์ แม่ติ๋มก็เว้าบ่เก่งปานใดเดะ ย้านเว้าผิดเว้าถูกก็เลย บอกแต่เขาในกลุ่มจักสิกลุ่มใดแหล้ว ข้อยก็บ่เก่งเนาะข้อยต้องไปเรียนมาใหม่
เขา เข้าเข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดในในเพจซานเล้าออนไลน์นะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเฟซแม่ติ๋มแชร์ เขาเบิ่งในกลุ่ม รู้สึกว่าดูเบิ่งผิวเผินน่ะน่าจะมี ศิลปินรับเชิญพิเศษ มีบิวบ่บิวชื่อบิวไหม
เออลูกบิวแล้วก็
บิวประภาพรเหรอ
ปูเป้เหรอ
เออแล้วก็มีปูเป้
เออปูเป้
เออแล้วก็มีไผ่เนี่ยแหละประมาณสี่ห้าคนนี่แหละปุ้ยจำไม่ได้
มีแต่ลูกมีไงติ๋มเบิดเด้นี่
เออบ่บ่บ่ทันได้เบิ่งคักปานใดมีแต่แชร์ออกไป
ลูก บิวก็จนจ้อยละงามแฮง
นี่นะพี่น้อง
บิวจ้อยลงแม่ติ๋มมีแต่อ้วนขึ้นโอ้ <laughs> ข่อยก็ได้ เนี่ยซานเล้าค่ะ
ไปทางพี่เดี๋ยวออกมาทางพี่ ย่างกล่องไปทางหน้าพุ่นเออ
นี่บ่
เดี๋ยวกดกดปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเจอกันที่โน่น
อาเจอกันที่นู่นนะคะ อ้าว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
โอ้สาดกล่องเลยพุ่น
กำลังสั่งกำลังก่อกำลังแปลง สู้ๆเด้อลูกๆก็ได้ ยังบ่สายดอกน้อยนุ่มซุ่มกำอยู่ กำลังอยากได้อยากดีกำลังอยากห่างอยากมีแม่ติ๋มกะ มา เป็นกำลังใจให้เนาะ
น้องฟี่อยู่ประมาณน้องฟี่น้องฟี่ เด้บ่เฮ็ดฉากอยู่นี่สองคน
อ้าวเจอแล้ว
เดี๋ยวมื้อแลงจังเอาถ่ายเอาเอาอันหมายถึงว่าถ่ายเอากระปุกอะนะ
เออมันไม่ไม่
อืม อ่ะเดี๋ยวแม่ฮับไปถึงฉากใหม่เพิ่นจะฝากอันนี้ได้แม่แทแม่ติ๋มเอาลงไปให้เพิ่นเนาะ อ่ะเอาลงไปให้เลยแม่ นี่ครับ เห็นไหมไปถือเอาไปเพิ่น ไปยามไปถือฉากไว้เพิ่นเดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาเอาอุปกรณ์ หัวหน้าเพิ่นไปงานค่ะพี่น้อง โอ้มีตู้ชีพตุ๊กตุนนำพู้น <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขายบัตรก่อนขายบัตรก่อน เพิ่นกินข้าวแล้วบ่เสียงกลัวบ่แรง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่นี่เพจนี้เพจนี้เดี๋ยวนะหนูเอาให้ดู อันนี้ไอ้
อันเดียอายุอยู่
เราซื้อหยังคนละคนเนี่ยนะ
คนละคนหูจักอยู่แม่เอาแกงหน่อไม้มาส่ง
บ่แม่นไอ้ตัวเอ ดีค่ะ
กินเลยเด้อลูกล่ะ เออโทรหาแล้วมื้อแลงสิเขามาหาดอกสิเอาแกงเฮ็ดของมาส่งเพิ่นอยู่
เพราะว่าน่าจะประชุมอยู่จักหน่อยพู้นล่ะครับ น่าจะฮอด
กำลังหาเพจ จ้ะ
ความหาเพจพี่น้องซานเล้าออนไลน์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูเห็นแวบๆอยู่ ซื้อบัตรกลุ่มปิดวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ
เห็นไป
ซานเล้า ออนไลน์ เดี๋ยวนะนี่ไงเจอแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง
นี่ไง
ซานเล้าออนไลน์พี่น้อง search เบิ่งอั่นอยู่ในเฟซเด้อคันคันแบบว่าผู้ใดอยากซื้อบัตรกลุ่มปิดหรืออยากสนับสนุน อ่าบัตรกลุ่มปิดของวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ บัตรรู้สึกว่าร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบเก้าบาทหรือเปล่า เดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อน ว่าท่านได้เบิ่งจักเที่ยเห็นแต่แบบๆวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองทุ่มเป็นต้นไปพี่น้องเพิ่นสิเปิดตัวศิลปินนำอืมบัตรหนูจำไม่ผิดน่าจะร้อยสามเก้าหรือเปล่า ใช่ละ ใช่ละ เฮ้เฮ้เฮ้ เห็นแวบๆน่าจะร้อยสามเก้าแล้วพี่น้อง อันนี้บุญโฮม ไปแล้วแล้วเดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลงใหม่จั่งเข้ามาใหม่เนาะ
อืมฉันเขามาใหม่
เออ ราคาบัตร เว้าผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องหนูบ่ทันได้เบิ่งคัก แต่ว่าถ้าซื้อ ซื้อกลุ่มปิดก็ซื้อในนี้แหละ เพจซานเล้าออนไลน์นี่แหละ นี่เห็นไหมเห็นไหมแม่
เห็น
เห็นเปล่า
แยงอยู่นี่ไงการละออนไลน์นี่
อืม ใช่ใช่ใช่เออเนี่ย
ผู้ใดอยากเข้าไปในกลุ่มกะเนี่ยเข้าไปใน
นี่แหละส่งข้อความทักแชทหาเพิ่นเลยเดี๋ยวมีแอดมินตอบเนาะ
ทักแชทหาเพิ่น แอดมินตอบ
โอเค ไปเราเดินทางกันต่อไปกินข้าวเช้าในเวลาตอน
กินข้าวมื้อสองเที่ย
สิบบ่าย
สันข้าวมื้อละสองเที่ย
เออเอาไป let's go
ลิโกไปว่าอะไร
ไป จวดแปลว่าจวด เออ คันยามมันยามแบบว่า อัน มีคนแบบว่าบอกแม่ว่า ไปพวกเฮาจั่งซี้แม่ แม่ก็ว่า let's go คันแม่เขาถามว่า let's go แปลว่าหยังแม่ตอบว่าจวดว่าจั่งซี้เด้อ เจ้าตอบว่าจวดเด้อ ปิดทำแม่กล้องแม่
<laughs> เอาเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องติ๋มกุสุมา channel เด้อ เป็นคลิปแรกของข่อยเริ่มมื้อนี้แกงหน่อไม้มาส่ง ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ